ถ้าขืนปล่อยไว้ถ้าประชาชนหลงเชื่อ ถ้าประชาชนหลงเชื่ออาจจะเกิดการเสียหาย การกระทบกระทั่ง อาจจะบานปลายไปถึงขั้น ก็จึงต้องเดินทางมาพบท่านรองผู้บังคับการกองปราบ เพื่อให้ท่านดำเนินการในเรื่องนี้ที่ใกล้บ้านท่าน กล่าวโทษได้เลยแล้ว หลังจากนี้เราจะนำสำเนานี้ข้อมูลในการดำเนินคดีได้ แล้วส่วนถ้าสถานีตำรวจ
ทางภาคสวนก็ต้องสอบสวนแล้วก็ร้องทุกข์นะฮะแล้วก็เรียนว่าเราจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทีเนี้ย เอ่อเนื่องจากเราทางตำรวจชาติเนี่ยมีการจัดตั้งคณะทำงานอยู่
ครับ
นะซึ่งซึ่งมีทางกอง
ครับ
นะครับแล้วก็มันมีหลายเรื่องอะตั้งแต่เรื่อง ที่ทางโฆษกมาแจ้ง แล้วมีทางอีกหลายท่านแจ้งรวมทั้งของท่านเสงี่ยมก็จะครับเอ่อเดี๋ยวก็จะให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอบัตร มา
ไปเอากระเป๋าสิ
ก่อนพูดอะไรกระเป๋า
ผมก็ทำคดี อาร์ บี พี คดีบัตรแก้ว
อ๋อ
คงจะ
เอานี่ลาออกสมบูรณ์แล้ว
คัดเอาแล้ว
ลาออกสมบูรณ์แล้วครับ
นี่ออกสมบูรณ์แล้ว
ยื่นแล้วสมบูรณ์แล้ว แจ้งรวม
คือที่มุ่งคุณสุเทพเนี่ยเพราะมีเฟซ
ชัดเจนเลย
ส่วนตัวของเขาชัดเจน
เป็นผู้ปราศัยเป็นผู้ปลุกระดมลงเฟซบุ๊กตัวเองอะไรเองมีหลักฐานหมด
ครับ ประเด็นที่เข้าคือนัดให้หยุดงาน
เป็นงาน
แล้วก็ประเด็นที่สองไม่เสียภาษี อันนี้หนัก
เพราะฉะนั้นในในในแต่ละ
พวกนั้นเข้าข่ายเราก็จะมาแจ้งเพิ่มอีก เพื่อจะได้มารวมกัน แล้วถ้าเป็นความผิดอย่างอื่นเช่น
ครับ
จะเป็นการส่วนตัวอะไรเดี๋ยวก็เชิญด้านนอก
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะ ถามท่านนี้ก่อนก็ได้นะ
มีอะไรไม่มีอะไรที่จะถามยังไงไหมเชิญ
สือพิมพ์แนวหน้าใช่ไหมฮะ
เฟซส่วนตัวของแกเนี่ย
ของแนวหน้าด้วย ฉบับวันที่เท่าไหร่อะครับ
อันนี้คือฟ้อง